สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่สี่พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถาม โทรปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม วันนี้ก็มาดูผ้ารายการแรกครับ รายการแรกนะฮะ นี่นะครับ รายการแรกนะครับ เป็น อ่า หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะ หลวงปู่ทวดเป็นเนื้อว่านครับ น่าจะเป็นพิมพ์ เนื้อว่านน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นอาจารย์น้องเปล่าครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นเนื้อว่านพิมพ์ อี คิว หรือเปล่า อี คิว ซังเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่มวลสารท่านเยอะมากครับ มวลสารดูนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ พระดูง่ายๆครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ นี่นะฮะ แล้วมวลสารนี่โอ้โหเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ แล้วเนี่ยเสียบอุดเสียบรูครับ งัดขึ้นนะครับ เหมือน นี่ฮะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ เอาเป็นว่าเนื้อว่านดีกว่าครับผม นี่ฮะ ผมได้มาครับ พระดูง่ายครับ ดูนะฮะ เอา เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับ นี่ฮะ ดูนะครับ เนื้อว่านนะครับ เห็นไหม พระดูง่ายแห้งแก๊กเลยฮะ นี่ฮะ น่าจะเป็นพิมพ์ อี คิว สั่งหรือว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย เป็นจานน้องเปล่าครับ นี่ฮะ เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สองนี่เป็น นี่ฮะ พระชัยครับ พระชัย พระชัยเก่าๆเงี้ย ดูนะฮะ ดูนะครับ พิมพ์ นี่ฮะ เนื้อโลหะเก่าๆ นี่ครับ เนื้อเกินเห็นไหมครับ ลงรอยการตัดช่อชนวนครับ แล้วก็ตะเข็บข้างนะครับ พระชัยเนื้อหาค่อนข้างเก่า เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับ พระชัยอย่างนี้ครับ เนี่ย น่าค้นหานะครับ พระชัย รายการที่สองนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห ดูพระ แม่ ดูง่ายสบายตาจริงครับ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามครับ รายการที่สาม นี่เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นพระปิดตาหรือเปล่าครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เป็นเนื้อดินคุกลักนะครับ เนื้อดินแล้วจุ่มรักครับ นี่ฮะ ผมว่าน่าจะเป็นพระเนื้อดินแล้วจุ่มรักมาแห้งแก๊กนะครับ จะเป็นผ้าปิดตาหรือผ้าอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยแปลกๆเงี้ย นี่เขาเรียกพิมพ์แปลกๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ แปลกๆดู แม่พระ นี่ฮะ หรือเป็นพิมพ์ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าปิดตาหรือผ้าอะไรครับ เนี่ยแปลกจริงๆครับ นี่ฮะ เอาสี่ร้อยแล้วกันครับ แปลกๆนี่ฮะ นี่ฮะ เก่าแห้งแก๊กเลย คลาสสิกมากครับ ต่อไปรายการที่ ที่สี่ครับ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อพานวัด นี่ฮะ หลวงพ่อพานนะครับผม วัดอะไรนะวัดหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังครับนี่ฮะ นี่ครับเหรียญหล่อนั่งพานนะครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง เอาสี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อพานนะครับเหรียญหล่อดูนะฮะเก่าๆมีคราบเนี่ยคราบดินหล่อเก่าๆเนี่ยฮะ นี่นะครับ วัดโป่งกระสัง เหรียญหล่อนั่งพานนะครับนี่ฮะ เอาสี่ร้อยบาทรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านี่เป็นนี่ครับ อันนี้เป็น พระเนื้อดินนะครับเนื้อดินไม่ทราบที่นะครับเอาสามร้อยห้าสิบครับผม นี่ฮะเนื้อดินเก่าๆนะ ตรงนี้นี่ นี่ฮะร่องรอยการขีด เนื้อดินเก่าจริงครับเก่าโคตรคลาสสิกเลยนะฮะ เนี่ยสามร้อยห้าสิบครับผมพระสมเด็จเนื้อดินเก่าๆนี่ลอง แคปรูปหาที่ดูนะครับ ต่อไปรายการที่หกครับอันนี้เป็นชินราชครับเหรียญหล่อรูปหล่อชินราช เก่าๆครับ เนี่ยร่องรอยความเก่ายุ่มๆแล้วก็ นี่ครับ ไม่มีโค้ดนะครับ ตัดช่อ ชนวนตะไบ ให้เห็นนะครับสี่ร้อยบาทครับรายการที่หกนะครับผม ต่อไปรายการที่เจ็ด รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้เอา เอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะพิมพ์ลึกๆน่าจะเป็นพิมพ์สี่ชายครับผม โอ้หน้าตาสวยงามครับ ดูใต้ฐานนะครับนี่ฮะ สี่ร้อยบาทครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่ฮะ ตรงนี้นะครับ คางลึกๆอย่างเงี้ยฮะใบหน้านะครับ กลมปิ้งเลยนะฮะ สี่ร้อยบาทรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปด อันนี้เป็น หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับนี่ฮะ พิมพ์สมาธิครับพระอาจจะใช้หรือล้างมาบ้างครับนี่ฮะ ด้านหลังร่องรอยการกระทอกไปนะครับนี่ครับเห็นไหม พระ ดูคลาสสิกจริงเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับบางกระทิงนะฮะเก่าๆเงี้ย พระน่าจะล้างมาครับผม ต่อไปรายการที่ ที่เก้าครับเนี่ยพระเนื้อดินตัดนะครับเมื่อวานนี้หลุดจองนะครับผมเอามาลงให้พี่ๆนะครับ เอฟ ซี ใหม่นะครับนี่ฮะพระเนื้อดินอย่างเงี้ยเนี่ย คลาสสิกจริงดูนะฮะ เห็นไหมครับศึกษาได้เลยครับเนื้อดินอย่างเงี้ยเนี่ยซื้อไปแบบ นี่ฮะ พระเนื้อดินผมไม่ทราบที่จริงๆว่าเป็นที่ไหนเอาสี่ร้อยครับผมเนื้อดินนะฮะนี่ครับ สวยงามครับดินเก่าเก่ารายการที่เก้านะครับต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบ พ่อสง นี่ฮะเขียนคำว่าสงครับสงหรือสังไม่รู้นะครับนี่ฮะมาอย่างนี้ฮะ เป็นเนื้อคล้ายๆว่าเนื้อผงยาหรือเนื้อผงคุกลักครับเนี่ยแห้งแก๊กเลยนะฮะ สงหรือสังก็ผมก็ไม่แน่ใจครับเขียนไว้ข้างหลัง นี่ฮะโอ้โหแห้งแก๊กเลยเก่าจริงคลาสสิก นี่ครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับองค์นี้นะฮะขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบครับเขียนว่าสังหรือสงนี่แหละนี่ครับ แห้งนะผงคุกลักตัวเก่า ดูนะครับ โอ้แห้งจริงคลาสสิกสี่ร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี้เป็นนี่ฮะรูปหล่อชินราชนะครับนี่ฮะเก่าๆ ดูใบหน้าดูพิมพ์นะครับนี่ครับดู ความเก่าเนื้อแบบคลุกๆคลักๆนี่ฮะร่องรอยการแต่งยุบย่นของช่อชนวนนะครับนี่ฮะเอาสี่ร้อยบาทครับชินราชองค์นี้นะฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ สี่ร้อยบาทต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองมาครับ เอานี่ฮะเมื่อวานนี้หลุดจองครับฐานแซมนะฮะฐานแซมขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาทนะครับขออนุญาตแกะเลยนะฮะ ฐานแซม นี่นะครับ โอ้ผมว่าเป็นพระที่คลาสสิกและดูง่ายเนื้อแกร่งหนึกนุ่มเลยฮะนี่ฮะ พระสมเด็จฐานแซมนะครับ ดูนะครับด้านหลัง แม่พระ แบบ นี่นะครับ พระสมเด็จฐานแซมดูนะครับดูความเก่าเขาเห็นไหมเนื้อนี่แกร่งจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหนังปลากระเบนแล้วนะครับเอาสี่ร้อยแล้วกันเอานี่ฮะฐานแซมรายการที่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่สิบสาม อันนี้เป็นพระ คันธราชหรือพระประธานพอหรือนี่ฮะ เก่าโคตรเลยฮะดูนะครับดูด้านหลังนะครับเห็นไหมแล้วดูครับนี่ฮะ ข้างหลังเขียนอะไรไม่รู้นะครับผมก็อ่านไม่ออกครับนี่ฮะเป็นเนื้อเนื้อดินครับ เอา สามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอ่ะตรงนี้นะฮะเก่าดูนะฮะเก่าจริง เนี่ยคาบความเก่าก็ได้ครับสามร้อยห้าสิบรายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่นะครับ สี่นี้เป็นนี่ครับ สิบสี่เป็นพระปิดตาสายใต้นะครับนี่ฮะ ดูนะครับแล้วเนื้อโลหะเขานี่แบบโอ้โห นี่ฮะส่งเครื่องด้วยนะครับ โลหะเก่าจริงๆคลาสสิก นี่นะครับเห็นไหมโอ้โลหะเขาได้ใจจริงๆครับองค์นี้นะเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับอ่ะ นี่ฮะปิดตาหัวแหลมๆหัวจรวดอย่างเงี้ยนี่ฮะมีอุข้างหลังด้วยนะครับยัน สี่ร้อยบาทรายการที่สิบสี่ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อสำเนียงนะครับรุ่นแรกเนี่ยหน้าเนน เหรียญรุ่นแรกครับหน้าเนนด้วยเนี่ยพระพื้นที่ของนครปฐมครับ นี่ฮะตัวตัดไหมตัดโบราณครับ พระดูง่ายสบายตาครับพระนครปฐมเอาสี่ร้อยบาทครับอ่ะหลวงพ่อสำเนียงนะฮะเหรียญรุ่นแรกหน้าเนนสี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ สิบหกครับสิบหกเป็นพระรอดนะครับนี่ฮะพระรอดเก่าๆเงี้ยอยู่เงี้ยเนี่ยฮะ เจาะรูไว้ด้วยครับให้อากาศออกแต่พระรอดองค์นี้บอกตรงว่าเนื้อแบบโอ้โหแกร่งสุดๆนะครับ แล้วเนื้อสวยจริงดูด้านหลังนะครับเห็นไหม โอ้โหธรรมชาติมากดูนะพระรอดเอาสี่ร้อยครับผมนี่ครับสี่ร้อยครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่สิบหกครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด นี่เป็นหนุมานครับหนุมานชาญสมรนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นสำนักไหนหรือหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ฮะจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหม นี่ฮะโค้ด แล้วดูครับตรงนี้นะฮะจะเป็นอุดผงครับวงเดือนอุดผง นี่ครับหนุมานชาญสมร เอาสี่ร้อยครับหนุมานนะครับนี่ฮะ แท้นะครับนี่เห็นไหมครับมีโค้ดอยู่ตรงนี้ฮะผมไม่ทราบว่าเป็นสำนักไหนนะครับนี่ฮะได้มาแบบนี้เลยอุดผงเอาสี่ร้อยครับหนุมานชาญสมรรายการที่สิบเจ็ดต่อไปรายการที่สิบแปด อันนี้ชินราชอินโดจีนนะครับน่าจะเป็น หน้านางสังขาสั้นครับหรือหน้าเสาห้าครับ นี่ฮะ เห็นไหม ดูโอ้โหพระ ดูนะครับคลาสสิกจริงๆแล้วดูนี่ฮะเนื้ออมเขียวเลยเห็นไหมแล้วเก่าดูนะครับเนื้อโอ้โห แล้วพระนะครับนี่ฮะ แล้วดู นี่ครับมีโค้ดครับโค้ดตอบนี่ครับ อินโดจีนนะครับรายการที่สิบแปดนะครับอันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับอินโดจีนรายการที่สิบแปดนะครับ นี่เอาเอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้นะฮะสวยสวยงามมากครับรายการสิบแปดต่อไปรายการที่สิบเก้า อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับดูเนื้อหานะครับเห็นไหม นี่ฮะเกศ สวยงามมากแล้วเนื้อแบบโหเน่าๆครับนี่ฮะ ดูนะฮะเห็นไหม แล้วดูองค์นี้นะครับ คลาสสิกจริงๆ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมเนื้อเน่าเนื้อแบบธรรมชาติโอ้โหเก่ามากๆครับพระองค์นี้ นี่ฮะ สมเด็จองค์นี้ครับรายการที่สิบเก้านะครับ อันนี้เอาห้าร้อยห้าสิบนะครับ รายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบ นี่พระกิ่งครับ กิ่งไม่ทราบที่นะครับดูนะครับเห็นไหม อันนี้กิ่งเก่านะครับ นี่ฮะดูโลหะก็รู้แล้วครับว่าเก่าไม่เก่าดูนะฮะ แล้วดูใต้ฐานนะครับอุดกิ่ง นี่ฮะอุดกิ่งแล้วก็สวยงามจริงเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับกิ่งเก่าๆเนี่ยเนี่ยทราบที่จัดไปเลยครับนี่ฮะ โอ้ นี่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับกิ่งเก่าสวยงามมากครับรายการที่ยี่สิบต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็น การที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้เป็นนี่ฮะ เป็น อ่าพระพิมพ์อะไรนะเข่าบวงครับเรือบือหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ฮะหายากครับ เป็นพระเรือบือ นี่ฮะกูเรือบือของหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ฮะ สวยงามครับอันนี้เอาหกร้อยห้าสิบครับหายากครับพระกุหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเรือบือครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับต่อไปรายการที่ ยี่สิบสองครับยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับเหรียญดูง่ายครับนี่ฮะเห็นไหม พระดูง่ายๆเลยนะครับนี่ฮะสวยคมชัด ด้านข้างตัวตัดโบราณนะครับแล้วก็นี่ฮะ บล็อกนี้เป็นบล็อกไม่มีราวบันไดนะครับนี่ฮะสวยงามครับ นี่นะครับผม นี่เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อโอภาสี ห้าร้อยบาทรายการยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามนะครับอันนี้เป็น ขุนแผนบ้านกลางครับพายเดียวนะครับผม สวยงามจริงครับบ้านกลางองค์นี้ดูนะฮะเห็นไหมแห้งแก๊กเลย นี่ฮะ ดูนะครับแล้วเนื้อนี่เป็นชั้นชั้นแล้วโอ้เนื้อเนื้อสวยมาก แล้วดูด้านหลังครับเห็นไหม เนี่ยว่านหลุด องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยครับหายากครับขุนแผนบ้านกลางรายการยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออ้วนครับ นี่ฮะเหรียญสวยเดิมๆครับหลวงพ่ออ้วนวัดดงขุยนะครับ นี่ฮะหลวงพ่ออ้วนเหรียญโภคทรัพย์นะครับวัดดงขุย ดูจมูกนะครับดูโหพ่ออ้วนนะครับอ้วนขออนุญาตเปิดที่เจ็ดร้อยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่สวยมากครับหายากครับวัดดงขุยนะครับหลวงพ่ออ้วนเหรียญขนถุงนะครับ นี่ฮะเอาเจ็ดร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้ารายการสุดท้ายนะครับผม อันนี้เป็นนี่ฮะ เหรียญ พ่อท่านพุ่มครับเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับนี่ฮะเหรียญเก่า ขอบกระบอกนะครับนี่ฮะ เหรียญพ่อท่านพุ่มนะครับ นี่ฮะจังหวัด นครศรีธรรมราชครับนี่ครับ โอ้โหพระดูง่ายจริงพ่อท่านพุ่มนะครับนี่ฮะ นี่ครับรายการยี่สิบห้ารายการสุดท้ายขออนุญาตโทรสอบถามครับผมนี่ฮะเปิดให้โทรสอบถามเหรียญรุ่นแรกครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับสนใจหรือชื่นชอบภาพไหนนะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้าครับโจแจนพระเครื่องครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ